ที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับได้มีการจัดอบรมเยาวชนจิตอาสาปลูกฝังคุณธรรมและความรักความสามัคคีปรองดองสมานฉันท์ครับ ไปกันที่ทางจังหวัดอุทัยธานีนะครับโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุทัยธานีร่วมกับโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาในกำกับดูแลของพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีจำนวนสี่แห่งประกอบด้วยโรงเรียนบ้านใหม่คลองอังวะและโรงเรียนบ้านอีมาดอีไซตำบลแก่นมะกรูดอำเภอบ้านไร่โรงเรียนบ้านสมอทองอำเภอห้วยคดและโรงเรียนบ้านห้วยขาแข้งวิทยาคมอำเภอลานสักจัดอบรมเยาวชนจิตอาสาภายใต้โครงการค่ายเยาวชนสมานฉันท์เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมและจิตสำนึกตามแบบอย่างวัฒนธรรมไทยเพื่อพัฒนาตนเองให้เป็นคนดีมีคุณธรรมและสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมที่มีพื้นฐานแตกต่างกันได้อย่างสันติสุข
สำหรับโรงเรียนในโครงการเป็นโรงเรียนที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์นะคะสนับสนุนโรงเรียนยากจนในพื้นที่ห่างไกลให้มีวัสดุอุปกรณ์และก็โอกาสทางการศึกษาทัดเทียมกับโรงเรียนอื่นๆค่ะ